สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2023 วันนี้พระศาสนจักรก็บอกว่าให้เรานึกถึงนักบุญเยโรม เอมิเลียนี ก็เป็น ผู้ที่ อบรมผู้ที่ ดูแลเยาวชนด้วยนะครับมันมีบท จดหมายของท่าน เขียนถึงเพื่อนๆนักบวชด้วยกันนะครับก็บอกว่าหัวข้อบอกจงวางใจในพระเป็นเจ้าแต่ผู้เดียว ท่านบอกว่าพระเป็นเจ้าแต่ผู้เดียวทรงทราบว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับเราถึงกระนั้นก็ดีเราก็สามารถคิดหาเหตุผลได้3ประการคือประการแรกพระเป็นเจ้ากำลังตรัสกับพวกเราว่าพระองค์ทรงปรารถนาจะรวบรวมพวกท่านในบรรดาบุตรที่รักพระองค์ เพื่อท่านจะได้มั่นคงในหนทางของพระองค์พระองค์ทรงปฏิบัติต่อมิตรสหายของพระองค์ด้วยวิธีเช่นนี้ เพื่อทำให้เขาศักดิ์สิทธิ์ประการที่สองพระองค์ทรงร้องขอพวกท่านให้มีความวางใจในพระองค์แต่ผู้เดียวและมากขึ้นเสมอเพราะดังที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วว่าพระเป็นเจ้าไม่ทรงดำเนินงานในผู้ที่ไม่ได้มอบความไว้วางใจและความหวังทั้งหมดของเขาไว้ในพระองค์แต่ผู้เดียว ตรงกันข้ามพระองค์จะประทานความรักอย่างบริบูรณ์แก่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์และจะทรงกระทำสิ่งใหญ่ โตสำหรับพวกเขาเช่นเดียวกันถ้าพวกท่านมีความเชื่อและวางใจพระองค์ก็จะกระทำสิ่งใหญ่แก่ท่านพระองค์ทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยขึ้นในการแยกข้าพเจ้าไปจากพวกท่านหรือทุกคนที่รักท่าน ที่ท่านรักพระองค์จะประทานโอกาสให้ท่านได้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสองสิ่งนี้คือ ท่านจะละทิ้ง ความเชื่อแล้วหันกลับไปในหนทางของโลกหรือว่าท่านจะยังมีความเชื่อมั่นคงในความเชื่อและผ่านการทดลอง เหตุผลประการสุดท้ายก็คือ พระเป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์จะ ทดสอบท่านเหมือนทองคำในเบ้าหลอม ส่วนที่ไม่บริสุทธิ์จะถูกเผาไหม้ไปในไฟ และจะคงเหลือแต่ทองคำบริสุทธิ์มีค่าสูงฉันใดพระเป็นเจ้าก็ทรงกระทำต่อข้ารับใช้ที่ดีของพระองค์ฉันนั้น สำหรับข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ที่วางใจในพระองค์ และไม่หวั่นไหวแม้ในยามทุกข์ยากพระองค์จะทรงยกเขาขึ้นและทรงตอบแทนเขา ในการที่เขาได้สละทุกสิ่งเพราะความรักต่อพระองค์ พระองค์ทรงตอบแทนร้อยเท่าในชีวิตนี้และประทานชีวิตนิรันดรเป็นรางวัลแก่เขา นี่คือวิธีที่พระเป็นเจ้าทรงปฏิบัติต่อบรรดานักบุญดังเช่นที่พระองค์ได้ทรงกระทำต่อประชากรอิสราเอลหลังจากสมัยแห่งการทดลองในอียิปต์ พระองค์ไม่เพียงแต่ทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์ ด้วยการอัศจรรย์ต่างๆและทรงเลี้ยงดูเขาด้วยมานาในถิ่นกันดารเท่านั้นแต่ได้ประทานแผ่นดินตามที่ทรงสัญญาให้ด้วยดังนั้นพวกท่าน มีความเชื่อมั่นคงแม้ในยามถูกทดลอง พระเป็นเจ้าจะประทานสันติสุขและการพักผ่อนชั่วคราวในโลกนี้และชีวิตนิรันดรในโลกหน้าแก่ท่านครับนักบุญ เยโรม แห่งเอมิเลียนาก็เขียนจดหมายนี้ถึงบรรดานักบวชต่างๆหรือว่าบรรดาเพื่อนๆของท่านบรรดา ผู้ที่ท่านดูแลนั่นเองนะก็บอกว่า3ประการที่สำคัญคือก็ต้องทำนั่นก็คือ ต้องรู้ว่าพระเป็นเจ้านั้น กำลังทดลองเราใช่ไหมกำลังทดลองเราปรารถนาให้เรานั้นอยู่ในหนทางของพระองค์ พระเป็นเจ้า ทรงประทานความรักอย่างบริบูรณ์แก่ผู้ที่มีความเชื่อความวางใจและความมั่นใจใน องค์พระผู้เป็นเจ้าและสุดท้ายแล้วก็บอกว่า พระเป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์จะทดสอบ ผู้ที่เป็น ศิษย์ของพระองค์ด้วยเหมือนกับที่ได้ทดสอบมาแล้วมากมายกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดานักบุญ แน่นอนที่สุด การทดสอบการทดลองนั้นนี่ท่านยกตัวอย่างเหมือนกับทองที่หลอมในเบ้าเวลาที่ก็จะทำให้ทองคำบริสุทธิ์ก็ต้องไปหลอมให้มันละลายเมื่อละลายแล้ว อะไรที่มัน ไม่ใช่ทองคำเนี่ยมันก็จะแยกตัวออกตกตะกอนไปอะไรไปก็เหลือแต่ทองคำบริสุทธิ์จริงๆ อันนี้คือคำเปรียบเทียบนะครับว่าชีวิตของการ เป็นคริสตชนนั้นก็ไม่ใช่ชีวิตของความอยู่ด้วยความสะดวกสบายตามภาษาโลกนี้เท่านั้นแต่ว่าเราก็เชื่อมั่นว่าชีวิตหรือว่าสภาพหลังจากที่เราต้องจากโลกนี้หลังจากตายเนี่ยมันจะเป็นชีวิตนิรันดรและเมื่อเป็นชีวิตนิรันดรแล้วเนี่ย เราอยู่ในโลกนี้เราก็ต้องชำระล้าง ชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับทองที่ถูกหลอมในเบ้าเพราะนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะพบกับความทุกข์ยากในชีวิตพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆอาจจะ มีโรคภัยไข้เจ็บในตัวเองนะอาจจะมาจากคนอื่นที่ติฉินนินทาว่าร้าย มาจาก การกระทำของผู้อื่นอะไรก็ตามนั้นก็เกิดขึ้นได้กับเราเสมอแม้เราจะ มีความเชื่อมีความมั่นใจในพระเป็นเจ้าอย่างไร เราก็จะโดนอย่างนั้นเหมือนกับที่บรรดานักบุญต่างๆก็ได้ใช้ชีวิตและได้ถูกทดลองมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็อย่าแปลกใจในแต่ละวันการเป็นศิษย์ของพระเยซูก็ต้องเป็นเหมือนพระองค์ พระเยซูก็ รับทรมาน แล้วก็เดินทาง กางเขนคือทางแห่งพระทรมานนั้นแต่ผลที่สุดแล้วหลังจาก ถึงชัยชนะแล้ว พระองค์ก็เสด็จกลับเป็นขึ้นมาได้รับพระสิริรุ่งโรจน์นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของการเป็นศิษย์ของพระเยซูเราคงไม่ใช่ไปถูกทรมานเหมือนพระเยซูถูกตรึงกางเขนอย่างนั้นแต่ว่าชีวิตเราต้อง บังคับตนเองต้องพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองนั้น เหมาะสมกับชีวิตนิรันดรที่พระองค์จะประทานให้เราสักวันหนึ่งเมื่อเราจะต้อง จากโลกนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าเข้มแข็งมั่นคงและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด